ทดสอบกล้องติดรถยนต์รุ่น Anytek A2 ของบริษัท DTawancam ในตอนกลางคืนนะครับ กล้องติดรถยนต์รุ่นนี้นะครับ เป็นสุดยอดกล้องติดรถยนต์ที่รวมความสามารถของรถระดับหลายๆล้านไว้ในกล้องติดรถยนต์ในราคาเพียงไม่กี่บาทนะครับ ฟังก์ชันพิเศษที่กล้องอื่นๆไม่มีก็คือฟังก์ชันเตือนการเข้าใกล้รถคันหน้านะครับ เตือนการขับรถออกนอกเลนนะครับ แล้วก็เตือนหลับในนะครับ เป็นสุดยอดฟังก์ชันที่พลาดไม่ได้ครับสำหรับใครที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์ที่เทคโนโลยีสูงๆนะครับ ในด้านคุณสมบัติของตัวกล้องนะครับ กล้องรุ่นนี้ประมวลผลด้วยชิป Ambarella A เจ็ด นะครับ สุดยอดชิปจากอเมริกานะครับผม คนที่เล่นกล้องติดรถยนต์เนี่ยรู้จักกันดีครับสำหรับชิปตัวนี้นะครับ มุมกล้องกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ สามารถควบคุมถนนได้ถึง แปด เลนนะครับ มาดูตอนเลี้ยวกันนะครับ กวาดภาพได้ค่อนข้างกว้างนะครับผม ในส่วนของความละเอียดนะครับ สามารถตั้งความละเอียดได้สูงสุดถึง สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับผม ซึ่งเป็นความละเอียดสูงสุดของกล้องติดรถยนต์ในปัจจุบันนะครับ พลาดไม่ได้จริงๆครับสำหรับใครที่มีงบมองหากล้องติดรถยนต์ในราคาสูงหน่อยนะครับ ดูแม้กระทั่งซอยที่ไม่ค่อยมีไฟสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเห็นได้ว่าค่อนข้างจะสว่างนะครับ โอเคครับผมก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม สั่งซื้อกล้องติดรถยนต์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สาม สี่ เจ็ด สี่ หก ปิงครับ ขอบพระคุณครับ